24 สิงหาคม 2567 สืบเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการแจ้งเตือนสภาพอากาศ พบว่ามีร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและตอนบนของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามตอนบน ประกอบกับร่องมรสุมกำลังปานกลางจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักในบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลาง โดยได้ให้เฝ้าระวังสถานการณ์ระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 สิงหาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ในพื้นที่จังหวัดน่าน ในห้วงวันที่ 20 ถึง 23 สิงหาคม มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ โดยในวันที่ 21 สิงหาคมเวลาประมาณ 3 นาฬิกา ก็ได้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งนะคะ โดยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจำนวน 11 อำเภอ 65 ตำบล 412 หมู่บ้าน มีผู้ได้รับผลกระทบจำนวน 10,517 ครัวเรือน 23,654 หมู่บ้านค่ะ โดยพื้นที่โซนเหนือได้รับผลกระทบ 5 อำเภอ 26 ตำบล 161 หมู่บ้าน และพบว่ามีผู้เสียชีวิต 3 ราย ได้แก่ในอำเภอเชียงกลาง ได้รับผลกระทบรวม 6 ตำบล 30 หมู่บ้าน พบผู้เสียชีวิตในพื้นที่ 1 ราย อำเภอเฉลิมพระเกียรติได้รับผลกระทบรวม 1 ตำบล 5 หมู่บ้าน อำเภอทุ่งช้างได้รับผลกระทบรวม 4 ตำบล 40 หมู่บ้าน อำเภอท่าวังผาได้รับผลกระทบรวม 10 ตำบล 74 หมู่บ้าน พบผู้เสียชีวิตในพื้นที่ 2 ราย อำเภอปัวได้รับผลกระทบรวม 5 ตำบล 12 หมู่บ้านค่ะ ในส่วนของพื้นที่โซนกลางได้รับผลกระทบ 4 อำเภอ 21 ตำบล 123 หมู่บ้านได้แก่ อำเภอบ้านหลวงได้รับผลกระทบรวม 4 ตำบล 25 หมู่บ้าน อำเภอภูเพียงได้รับผลกระทบรวม 5 ตำบล 23 หมู่บ้าน อำเภอเมืองน่านได้รับผลกระทบรวม 8 ตำบล 67 หมู่บ้าน อำเภอบ่อเกลือได้รับผลกระทบรวม 4 ตำบล 8 หมู่บ้าน และในพื้นที่โซนใต้ได้รับผลกระทบ 2 อำเภอ 18 ตำบล 129 หมู่บ้าน ซึ่งได้แก่ อำเภอเวียงสาได้รับผลกระทบรวม 17 ตำบล 128 หมู่บ้าน อำเภอนาน้อยได้รับผลกระทบรวม 1 ตำบล 1 หมู่บ้าน สำหรับความเสียหายพื้นที่การเกษตร มีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายรวม 10 อำเภอ 62 ตำบล 347 หมู่บ้าน จำนวนทั้งสิ้น 23,346.25 ไร่